เจริญพร โยมทั้งหลาย เรามักจะกังวล กับที่ไป ในวันที่เราตาย แต่เรากลับลืมสังเกต ที่เป็น ในวันที่เราอยู่ มีคำถามสำคัญที่อาตมาอยากชวนโยมคิด หากเปรียบจิตของเรา เป็นเหมือนรถยนต์ที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูง ถ้าจู่ๆคนขับเกิดหลับในหรือหมดสติไป รถคันนั้น จะพุ่งไปทางไหน คำตอบคือ มันย่อมพุ่งไปตามทิศทางของพวงมาลัย ที่ถูกหักไว้ ก่อนหน้านั้น ชีวิตหลังความตายก็เช่นกัน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่ขึ้นอยู่กับองศา ที่เราหักพวงมาลัยไว้ ในทุกๆวัน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำสายเก่าแก่ มีบุคคลสองคน ที่ชาวบ้าน ต่างรู้จักกันอย่างดี คนแรก คือเศรษฐีมั่น ชายผู้มั่งคั่ง เจ้าของที่ดิน และตลาดสด เกือบทั้งอำเภอ เศรษฐีมั่น เป็นคนขยัน สร้างเนื้อสร้างตัว มาจากเสื่อผืนหมอนใบ แกสู้ชีวิต จนชนะความจน แต่ดูเหมือนว่า แกจะไม่ชนะ ใจของตัวเอง คนที่สอง คือยายแก้ว หญิงชรา ร่างเล็ก ผิวคล้ำแดด ยายแก้ว มีอาชีพขายขนมชั้นและขนมเปียกปูนในตลาดของเศรษฐีมั่นนั่นเอง ยายแก้ว ไม่ได้ร่ำรวย มีบ้านไม้ชั้นเดียว หลังเล็กๆ ท้ายหมู่บ้าน แต่สิ่งที่แกมี จนล้นเหลือ คือรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่เย็นสบายหูทั้งสองคนนี้ ตื่นเช้ามา เจอพระอาทิตย์ดวงเดียวกัน สูดอากาศ ก้อนเดียวกัน แต่โลกภายในใจ ของทั้งสอง กลับอยู่กันคนละมิติ บทที่หนึ่งความเคยชิน ในยามเช้า ลองมาดู กิจวัตรประจำวันที่สะสมเป็นนิสัย ของทั้งคู่กันทุกเช้า ทันทีที่เศรษฐีมั่น ลืมตาตื่นขึ้น ความคิดแรก ที่วิ่งเข้ามาในหัวของแก คือความระแวง แกจะรีบลุกไปที่หน้าต่าง เพื่อมองดูว่ารั้วบ้านยังอยู่ดีไหม คนสวนมาทำงานหรือยัง วันนี้ หุ้นจะตกไหม ทองคำจะขึ้นหรือเปล่า เสียงแรกที่คนในบ้านได้ยิน มักจะเป็นเสียงบ่น หรือเสียงตวาด ทำไม กาแฟมันเย็นชืดแบบนี้ ทำไม หมามันเห่าเสียงดังจังวะ ไอ้พวกลูกน้องมันโกงกูหรือเปล่า จิตของเศรษฐีมั่นถูกฝึกให้จับผิด มาตลอดชีวิต แกมองเห็น แต่จุดดำบนผ้าขาว ความเก่งของแกคือการมองเห็นปัญหา แต่ความทุกข์ของแกก็คือการที่แกแบกปัญหานั้น ไว้ตลอดมา แกสะสม ความขุ่นมัว ความร้อนรุ่ม และความไม่ไว้ใจ วันละเล็ก วันละน้อย เหมือนตะกอนขี้โคลนที่ทับถม อยู่ก้นแม่น้ำ หนาขึ้น หนาขึ้น ทุกวัน ตัดผ้า มาที่ ยายแก้ว เสียงนาฬิกาปลุกเก่าๆ ดังกริ๊ง ตอนตีสี่ ยายแก้ว ลืมตาตื่นขึ้น ด้วยความรู้สึกตัว เบาๆ สิ่งแรกที่แกทำไม่ใช่การมองหาทรัพย์สมบัติ แต่แก ยกมือไหว้พระที่หัวนอน กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ จิตของแก เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความขอบคุณ ขอบคุณ ที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณ ที่ร่างกายยังขยับได้ ยายแก้ว ลุกขึ้นมาก่อไฟ นึ่งขนม ระหว่างที่รอขนมสุก แกก็เดินรดน้ำต้นไม้ ปากก็ฮัมเพลง หรือไม่ก็ท่องพุทโธ ไปตามจังหวะการเดิน เมื่อเจอหมานอนขวางทาง แทนที่จะเตะ หรือตะเพิด เหมือนเศรษฐีมั่น ยายแก้ว กลับเดินเลี่ยงแล้วพูดเบาๆว่า นอนซะลูกเอ้ยหลับให้สบายนะ จิตของยายแก้ว ถูกฝึกให้มองเห็นความงาม ในสิ่งธรรมดา แก่สะสม ความเมตตา ความเย็นใจ และการปล่อยวาง เหมือนน้ำใส ที่ไหลเอื่อย ชะล้างจิตใจ ให้สะอาด อยู่เสมอ บทที่สองบททดสอบ ของชีวิต วันเวลา ผ่านไป หลายสิบปี ความเคยชินเหล่านี้ ฝังรากลึก จนกลายเป็นสันดาน และแล้ว บททดสอบครั้งใหญ่ ก็มาถึง เกิดน้ำท่วมใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ ในหมู่บ้าน ระดับน้ำ สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่คฤหาสน์ ของเศรษฐีมั่น ความโกลาหล เกิดขึ้นทันที เศรษฐีมั่น วิ่งวุ่น สั่งลูกน้อง ให้ขนของหนีน้ำ แกตะโกนด่า ฟ้าฝน แกกรีดร้อง เมื่อเห็นเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง จมน้ำไปต่อหน้าต่อตา ทำไม ต้องเกิดกับกู พวกมึง รีบยกตู้เซฟสิโวย เดี๋ยวกูยิงทิ้งเลย ในวินาทีวิกฤตนั้น แทนที่จะห่วงชีวิต หรือห่วงความปลอดภัย จิตของแก กลับยึดติด อยู่กับวัตถุ ความโกรธ ความกลัว ความเสียดาย มันปะทุขึ้นมาเหมือนภูเขาไฟระเบิด หัวใจของแก เต้นแรง จนแทบจะหลุดออกมา ด้วยความทุกข์ ที่แผดเผา ส่วนที่บ้าน ของยายแก้ว น้ำก็ท่วมมิดพื้นบ้าน เช่นกัน ข้าวของเครื่องใช้ หม้อไห ลอยไปกับสายน้ำ ยายแก้ว มองดูข้าวของเหล่านั้น แกถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดกับหลานสาว ที่กำลังร้องไห้ว่า ไม่เป็นไรนะลูก ของนอกกาย มันมา แล้วมันก็ไป ตัวเรายังอยู่ ใจเรายังอยู่ เดี๋ยวน้ำลด เราก็หาใหม่ได้ ยายแก้ว นั่งกอดหลาน อยู่บนชั้นสอง แกชวนหลาน สวดมนต์ ท่ามกลางเสียงฝน และเสียงน้ำไหลเชี่ยว จิตของยายแก้ว กลับนิ่ง เหมือนหินผา เพราะแกฝึกที่จะวางมาเป็นหมื่นเป็นแสนครั้ง ในยามปกติ พอถึงยามวิกฤต ความเคยชินที่จะวาง จึงทำงาน โดยอัตโนมัติ บทที่สามวาระสุดท้าย ปลายทางที่ต่างกัน และแล้ว ก็มาถึงวันนี้ วันที่ทั้งสองคนต้องเดินทางไกล ครั้งสุดท้าย ไม่ใช่การย้ายบ้าน หนีน้ำท่วม แต่เป็นการย้ายภพภูมิ ณ โรงพยาบาล ห้อง วี ไอ พี ที่หรูหราที่สุด เศรษฐีมั่น นอนอยู่บนเตียงที่เต็มไปด้วยสายระโยงระยาง ร่างกายของแก ผอมแห้ง หมดเรี่ยวแรง แต่ดวงตาของแกกลับเบิกโพลง ด้วยความตื่นตระหนก ลูกหลาน มายืนเฝ้ากันเต็มห้อง แต่สิ่งที่เศรษฐีมั่น ได้ยิน ไม่ใช่คำปลอบโยน จิตของแก ปรุงแต่งไปเองตามความเคยชิน แกเห็นภาพหลอน ว่าลูกหลานกำลังแย่งสมบัติกัน แกได้ยินเสียงแว่วว่ามีคนจะมาขโมยที่ดิน อย่า อย่าเอาไป แกพยายาม จะยกมือห้าม แต่ยก ไม่ไหว ลมหายใจของแกติดขัด กระชั้นชิด ความเร่าร้อน ที่สะสมมาตลอดชีวิต กลับมารุมเร้าในนาทีสุดท้าย ภาพจำของการด่าทอ การโกง การเอาเปรียบ ฉายวนเวียน เหมือนหนังม้วนเก่าที่ฉายซ้ำไปซ้ำมา จิตของเศรษฐีมั่น เศร้าหมอง ขุ่นมัว และยึดติด เหมือนคนที่กำลัง จมน้ำ แล้วพยายามไขว่คว้า หาที่ยึดเหนี่ยว แต่คว้าได้เพียงความว่างเปล่า และในที่สุด แกก็ไป ด้วยใบหน้า ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ และความกังวล ตัดภาพ ไปที่ บ้านไม้หลังเล็ก ท้ายหมู่บ้าน ยายแก้ว นอนพักผ่อน อยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ตัวโปรด ลมเย็นเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ลูกหลาน นั่งล้อมวง จับมือยายไว้ ยายแก้ว รู้ตัวดีว่า เวลาของแก หมดแล้ว แต่แกไม่กลัวเลย เพราะความตายสำหรับแก ก็เหมือนเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย แกหลับตาลงช้าๆ ในหัวของแก ไม่มีภาพหนี้สิน ไม่มีภาพความแค้น มีแต่ภาพของ การใส่บาตรในยามเช้า ภาพของรอยยิ้มของเด็กๆ ที่กินขนมของแก ภาพของแสงเทียนที่แกจุดบูชาพระมาตลอดชีวิต ความเคยชิน ที่เป็นกุศล ทำหน้าที่เป็นยานพาหนะอันนุ่มนวล จิตของแก เบา สว่าง และสงบ แกสูดลมหายใจเข้า ลึกๆ ระลึกถึง พุทโธ เป็นครั้งสุดท้าย แล้วลมหายใจก็ค่อยๆ แผ่วเบาลง เหมือนแสงเทียนที่ค่อยๆ ดับลงไปพร้อมกับแสงตะวัน ยามเย็น ยายแก้ว จากไปด้วยรอยยิ้ม ที่มุมปาก ทิ้งไว้เพียง ความสงบเย็น ให้กับผู้ที่ยังอยู่ บทสรุปเรื่องราว โยมทั้งหลาย เห็นภาพไหม ว่าเศรษฐีมั่น ไม่ได้ตกนรก เพราะใครสาปแช่ง และยายแก้ว ก็ไม่ได้ไปสวรรค์ เพราะโชคช่วย แต่ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ ของการกระทำในทุกๆวัน คือผลลัพธ์ของความเคยชินที่พวกเขาเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง เศรษฐีมั่น ซ้อมตกนรก มาทุกวัน ด้วยจิตที่ร้อนรุ่ม ยายแก้ว ซ้อมไปสวรรค์ มาทุกวัน ด้วยจิตที่เมตตา แล้วโยมล่ะ วันนี้โยมกำลังซ้อมอะไรอยู่ โยมกำลังฝึกจิตให้คุ้นเคยกับความร้อน หรือความเย็น ลองตรวจสอบ หัวใจตัวเองดูเถิด เจริญพร ในทางธรรมะ สิ่งนี้มีชื่อเรียกว่า อาจิณณกรรม แปลว่า กรรมที่ทำจนชิน หรือความเคยชินของจิต กลไกของมันทำงานอย่างตรงไปตรงมา จิตของเรา เปรียบเหมือน น้ำ การกระทำของเราในแต่ละวัน เปรียบเหมือนการขุดร่องน้ำ หากเราขุดร่องไปทางซ้าย ที่เต็มไปด้วยไฟโทสะ น้ำก็จะไหลไปทางซ้าย หากเราขุดร่องไปทางขวา ที่เต็มไปด้วยความสงบ น้ำก็จะไหลไปทางขวา เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายอ่อนแอ จิตใจควบคุมได้ยาก จิตจะไหลไปตามร่องน้ำที่ลึกที่สุดและกว้างที่สุดที่เราขุดเอาไว้ ดังนั้น การไปสวรรค์ หรือนรก ไม่ได้วัดกันที่ของถวายในวันตาย เพียงอย่างเดียว แต่วัดกันที่ความรู้สึก ที่เราสะสมไว้ในฮาร์ดดิสก์ของจิตใต้สำนึก ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น โยมทั้งหลาย ความเคยชิน ตอนเป็น จึงเป็นตัวกำหนด ตอนไป อย่ารอ ที่จะไปฝึกจิต ตอนแก่เฒ่า เพราะถึงเวลานั้น ร่องน้ำเดิม อาจจะลึกเกินกว่าจะเปลี่ยนทิศทาง ให้เริ่มต้น ณ บัดนี้ ด้วยการสร้างความเคยชินเล็กๆ ยิ้มให้ง่ายขึ้น ให้อภัยให้ไวขึ้น และรู้สึกตัว ให้บ่อยขึ้น เมื่อเราฝึกจิตให้คุ้นเคย กับความดี ในวันสุดท้าย ความดีนั้น จะมารับเรา กลับบ้าน อย่างปลอดภัย ขออนุโมทนา ในบุญและธรรมะ ขอให้ทุกดวงใจเป็นสุขเป็นสงบ สาธุ